อะไรวะอยู่ดีก็ตัดเอง โอเคแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายเลยทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมเอง ดี เอฟ เค Opportunity ที่กำลังจะแกะซิวนะเวลาตอนนี้เองเอ้ยไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวแป๊บนะ เออลืมซาวแท็กเลย ว่า ตลอดทั้งวันเนี่ยผมนั่งคิดมาตั้งนานแล้ว เอ้ไอ้ไอ้กล้ามเนื้อของเราไอ้ไขมันที่มันอยู่ใน ร่างกายของเราเนี่ยมันรู้สึกมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะก็เลยเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานั่นเองเนาะชื่อ Healing of My of My BossggAFK Body แปลว่าการรักษาหรือประมาณถ้าใครเล่นเกมพวกต่างโลกอ่ะจะรู้จักคำนี้ก็ดี Healing ก็เป็นการรักษาเองเนาะ of my BossggAFK Body Body แปลว่าอะไร Body แปลว่าร่างกายของเรานั่นเองเนาะทีแรกในตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาออกกำลังกายพร้อมกับการอธิบายนั่นเองเนาะโดยผมจะใช้แอปที่ชื่อว่า Spring Up นั่นเองเนาะผม นี่นี่นี่แอปนี้แอปนี้ ผมคิดว่านะใช้มาสามเดือนแล้วสามสี่วันอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้ดีมีระบบคำนวณแคลอรี่ด้วย แล้วก็ระบบฟิตเนสเอ่อ payment เหมือนคุยกับคุณหมออะไรพวกเนี้ยตลอดเวลาแต่แต่ต้องสมัครสมาชิกนะเนี่ย พวกคำนวณแคลอรี่ออกกำลังกายไม่ต้องสมัครสมาชิกฟรีเลยครับ ผมบอกเลยว่าฟรี ส่วนที่แบบเขาจะถามแต่ว่าเราจะเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษนั่นเองเนาะผมเลือก cardio ทำไมผมถึงเลือก cardio เพราะเนื่องจากว่าผมเห็นมันเขียนว่าอะไรสักอย่างอะเอเกี่ยวกับหัวใจสูบฉีดเร็วขึ้นอะไรพวกเนี้ย ถ้าเลือกส่วนบนก็จะเป็นพวกอกไหล่ หลัง แล้วก็แขน ส่วนล่างก็คืออวัยวะเพศทุยล้อเล่น มีขาต้นขาอันทรงพลัง แล้วก็น่อง ส่วนลำตัวก็จะเป็นตุกประมาณนี้ การมีภารกิจลับหรือ achievement ลับๆอ่ะทุกคนรู้จัก achievement ใช่ไหม อย่างเช่นแบบออกกำลังกายตอน สาม สี่ เอ เอ็ม ก็น่าจะประมาณบ่ายสามไม่ก็บ่ายสี่ ไม่ก็ตีสามไม่ก็ตีสี่อะไรผมไม่แน่ใจนะ เอ เอ็ม กับ บี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ มี achievement อย่างอันหนึ่งคือผมขอเรียก achievement นะ มันคล้ายๆ achievement จะมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับทุกคน แต่เวลาเราแบบ มันจะมีระบบที่ชื่อว่าคำนวณแคลอรี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมสมมติผมถ่ายอาจจะสมมติอาจจะเป็นอาจจะสมมติอันนี้ชาเขียวนะผมถ่ายแค่หนึ่ง แล้วเราก็เลือกเออ เราก็เลือกเมนูชาเขียวแล้วพวกนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเขียนว่าแคลอรี่คุณเป็นคุณกินเป็นน้ำหรือคุณไปกินเป็นแก้วอะไรพวกนี้ อืม ไอ้ส่วนที่ผมพูดไปกี้เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มีภาษาไทยเว้ยมันจะภาษาอังกฤษล้วนเลยอ่ะ เออเราจะมาออกกำลังกายส่วนที่ชื่อว่าเท้าและกระโดด ไปกันเลยมีการบวกคะแนนอะไรพวกนี้ด้วยอันนี้ผมไม่ได้โฆษณานะ คือใครจะโหลดก็โหลดตามตามอัธยาศัยของผู้ชมเลยอันนี้ผมเลือกเป็น bucket cardio อืม ลบไปยี่สิบห้าแคล มันจะมีคะแนนให้ด้วยอันนี้ระยะเวลาห้านาทีผมบอกว่าเคยโหลดแล้วโอ้น่าสนใจ
มาทำพร้อมกันเลย พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ cardio นะครับห้าท่าเลือกนะครับ beginner ด้านขวาครับไปมา
โอเคเนาะ เอ่อ
จะมีเทรนเนอร์อยู่ สาม คน Beginner Intermediate แล้วก็ Advanced Beginner สำหรับมือใหม่ Intermediate สำหรับ เอ่อมือมือหรือโปร Advanced สำหรับคนที่ขั้นเทพแล้วนั่นเอง
ครับหนึ่งสองยกนะครับหนึ่งสองยกหนึ่งสองยกเข่าหนึ่งสองยกเข่านะครับหนึ่งสองยกโอ้โหดีมากครับโอเคมาก
ดีมากขนาดนั้นเลยครับโค้ช
แล้ว เรายังเพิ่งท่าแรกอยู่ใจเย็น
ถ้าเนี่ยผมจะไปนะครับโค้ช
หนึ่งสองยกหนึ่งสองยก
ทำไม่ทันจริงว่ะ
สองยกเข่าลง ลงแนวเดียวกับไม้เท้าตัวลงด้วยน่ารัก
ต่อไปเอ่อไฟจำไฟจำเสียงมันสะดุดเอ่อ
โอเคท่าที่สองว่าแล้วเริ่มเลยนะครับแขนไปทีละท่า แขนขวาไปท้องเลยแขนขา
อันจริงอะ ถ้ามันถ้ามันมันแต่ผมงงอ่ะ
ดีครับ ใจเย็นๆใจเย็น ทีนี้ไม่ต้องแซง
พี่ก็เลยอย่างผมจะตายแล้วครับโค้ช
อนุญาตให้ส่งเสียงได้ครับทุกคน
Two thousand years later.
มันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ อันนี้มันมือใหม่เอบวกสองร้อยคะแนน อัตราการเต้นหัวใจ ผมไม่ได้ใส่สมาร์ทวอทหรือ Apple Watch อะไรพวกนั้นอ่ะผมเลยไม่มีการขึ้นอัตราการเต้นหัวใจ speed up
เราจะออกกำลังกายนะครับ cardio กันนะครับย่อโดดขึ้น
อ่ะอ่ะ
ลง
โอ้โห
ขึ้น
โอ้
ลงเหยียด
อ๋อที่ราคา
กระโดดนะครับมีสาม option นะครับ
แบบเต็ม ไม่เพียงพอ แต่ต่อ
ยกสะโพก
นอนเลยครับ
นะครับ beginner สะโพกที่พื้นนะครับ
โอ้โหพื้นยังไม่ได้ผ่านห้อง
ดึงเข่ายกเข่า
เป็นบ้าผู้ชม เนี่ยผู้ชมจะกินเท้าผมกันไหม
ยกสะโพกค้างไว้ พร้อมยกเข่า
อ่า
beginner ยกเข่า พร้อมกับยกสะโพ ลงมา
เกลียดท่านี้
มาได้ ดันสะโพกสะโพกนิดนึงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วเดิน
ดูสะโพกไม่ไหวครับคุณ
นะยกเขาขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น โอเคพร้อมแล้วเริ่มครับ ไปด้านหน้า
ใช่
มา แล้วกลับมาเหมือนกระโดดด้วยนะครับแต่ข้อเท้า ส่วน beginner นะครับกลับมา ให้เหมือนกลับมา
เอ่อโค้ชโค้ชให้ผมเป็นกลุ่มขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เข้าด้านในเดินกลับมา ใช่ไป ขึ้นที่ นั่นละ มา ใช่มา ขึ้น
เออ
ไม่พอมา
อะไรนะครับอาจารย์
ขึ้น สองเที่ยวสุดท้ายมา เที่ยวสุดท้าย มา ใช่แล้ว เอาล่ะ ทิ้งตัวลง
เล่นเพลงอะไรวะครับนะอาชีพเพลงไม่ได้ การให้กำลังใจของแอปนี้ว่ะสู้ๆสู้ๆนะเหลืออีกแค่คลิปเดียวเท่านั้น เฮ้ยอันนี้ชอบชอบชอบ เอ่อ ผมตาฝาดใช่ไหม สวัสดีครับครูสวัสดีครับอันนี้เนี่ยว่าคุณครู เอ่ออดีตประจำชั้นจะมาดูไลฟ์นะ เออ ตายแล้วครับทุกคน สภาพแทบตายตาย โอเคนะ มันมีให้เราเลือกยังไม่เหนื่อยเลย <laughs> เรียกวีโอเพิ่ม แล้วก็มีกำลังดีการออกกำลังกายนี้เหมาะกับฉัน แล้วก็มีเหนื่อยมากเลยขอเบากว่านี้อีกนิดหนึ่งนะผมอยากเลือกข้อนี้มากแต่ไม่เป็นไร มันถือว่าอันนี้วันแรก ไปเลยผมจะเลือก ส่วนตัวนี้กำลังดีวันนั่นเองวะโอเคแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็ สวัสดีบ๊ายบายครับทุกคนไป อะไรวะอยู่ดีก็ตัดเอง ผู้ชมครับอันนี้